โดยหุ้น EOSE เนี่ยก็คือเป็นบริษัทสหรัฐที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับแบตเตอรี่พลังงานขนาดใหญ่สำหรับเก็บพลังงานจากแหล่งพลังงานหมุนเวียน เช่น พลังงานแสงอาทิตย์ และพลังงานลม ธุรกิจของ EOSE ก็จะมีการผลิตและพัฒนาแบตเตอรี่ที่ใช้สังกะสีนะครับ แบตเตอรี่ของ EOSE เนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อใช้กับระบบโซลาร์ฟาร์มหรือสถานีไฟฟ้า ระบบกักเก็บพลังงานขนาดใหญ่เพื่อจ่ายไฟตอนที่ไม่มีแสงแดดหรือลมนะครับ จุดแข็งของ EOSE ก็มี 1 ไม่พึ่งลิเธียม ต่างจากแบตเตอรี่ทั่วไป EOSE ใช้สังกะสีซึ่งหาง่ายและราคาถูก 2. ปลอดภัยกว่า ไม่มีปัญหาไฟไหม้แบตลิเธียมไอออน 3.